อินเดียเป็นประเทศที่มีระบบวรรณะ การจัดอันดับระหว่างวรรณะสูงและวรรณะต่ำจะเข้มงวดมาก ระบบนี้มีตั้งแต่เกิดตามท้องถนนของอินเดีย เมื่อคนชั้นวรรณะต่ำเจอกับคนชั้นวรรณะสูง จะต้องก้มหัวกราบไหว้ หรือไม่ก็ต้องหลบอยู่ห่างๆ จนถึงตอนนี้ ระบบดังกล่าวยังคงมีอยู่ในหลายส่วนของอินเดีย ในศตวรรษที่ 19 ประเทศอินเดียมีกฎแปลกๆ คือ ผู้หญิงที่ใส่เสื้อผ้าต้องจ่ายภาษี ถ้าไม่จ่ายภาษีจะไม่สามารถใส่เสื้อได้ ส่วนบนร่างกายของผู้หญิงจะต้องไม่มีเสื้อผ้าปกปิด สวัสดีทุกคน นี่คือเรื่องแปลกในหอจดหมายเหตุ กฎนี้ปรากฏในรัฐปากัว ประเทศอินเดีย ตอนนั้นอินเดียเป็นอาณานิคมของอังกฤษ อังกฤษเก็บภาษีสูงในหลายๆรัฐของอินเดีย และกษัตริย์ทราแวนก็ต้องจ่ายภาษีด้วย แต่กษัตริย์ก็ต้องการผลประโยชน์ด้วย ดังนั้นจึงปรึกษากับคนรอบข้าง ต้องมีกฎข้อบังคับอะไรบางอย่าง เพื่อให้ได้รับภาษีเพิ่ม ตอนนั้นมีคนเสนอว่าเก็บภาษีเสื้อผ้าชุดชั้นในผู้หญิง เพราะผู้ชายแตกต่างจากผู้หญิง ชุดชั้นในเป็นสิ่งจำเป็นที่ผู้หญิงจะต้องสวมใส่ ถ้าหากเก็บภาษีในลักษณะนี้จะทำให้สามารถเก็บภาษีได้มากขึ้น แต่เนื่องจากอินเดียมีการแบ่งชนชั้นวรรณะ จึงไม่มีการเก็บภาษีในวรรณะชั้นสูง ดังนั้นจึงกำหนดเก็บภาษีจากผู้หญิงที่สวมใส่เสื้อผ้าในวรรณะชั้นล่างสุด เนื่องจากคนในวรรณะศูทรมีฐานะต่ำสุดในอินเดีย ทำได้เฉพาะงานที่สกปรก มักถูกกลั่นแกล้ง ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถจ่ายภาษีได้ ก็จะต้องจ่ายภาษี ในวรรณะศูทร คนส่วนใหญ่จะมีฐานะยากจน คนที่ไม่สามารถจ่ายภาษีได้ จึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากอยู่อย่างอับอายโดยไม่สวมเสื้อ คนอินเดียตัดสินชีวิตและอนาคตได้ตั้งแต่เกิด สาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ คือชาวอินเดียให้ความสำคัญกับระบบวรรณะมากเกินไป ในอินเดีย วรรณะเป็นสิ่งที่กำหนดฐานะทางสังคมและเศรษฐกิจ ลูกหลานของวรรณะชั้นสูงจะมีฐานะดีตั้งแต่เกิด และไม่ว่าลูกหลานของวรรณะล่างจะพยายามมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถเข้าไปเป็นวรรณะชั้นสูงได้ ดังนั้นเมื่อผู้หญิงในวรรณะชั้นต่ำเจอกับขุนนางระดับสูง จะต้องเปลือยหน้าอกเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพวกเขา ถ้าหากผู้หญิงยอมรับระบบนี้ไม่ได้ ต้องการที่จะปิดมันก็ต้องจ่ายภาษี ยิ่งมีหน้าอกที่ใหญ่ก็ต้องจ่ายภาษีเพิ่มมากยิ่งขึ้น สาเหตุที่ทำให้สถานภาพของผู้หญิงในอินเดียตกต่ำ มีต้นกำเนิดมาเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว จากหนังสือพระธรรมศาสตร์ ซึ่งเรียบเรียงโดยนักบวชชาวอินเดีย หนังสือเล่มนี้มีการพูดถึงการแบ่งชนชั้นวรรณะ จากวรรณะสูงไปยังวรรณะที่ต่ำที่สุด คือ วรรณะพราหมณ์ วรรณะกษัตริย์ วรรณะแพศย์ และวรรณะศูทร คนวรรณะสูงจะอาศัยหนังสือเล่มนี้เพื่อไม่ให้ตกเป็นทาสของวรรณะชั้นล่าง สำหรับผู้หญิงที่อยู่ในวรรณะศูทร ลูกหลานที่มีหน้าอกกลับกลายเป็นภาระ ผู้หญิงวรรณะศูทรหลายคนจึงเริ่มเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ เพราะมีเพียงคริสเตียนและผู้หญิงวรรณะสูงเท่านั้นที่ไม่ต้องปฏิบัติตามระบบภาษี วรรณะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังนั้นคนจำนวนมากที่อยู่ในวรรณะล่างจึงกลายเป็นคริสเตียน ในที่สุดผู้หญิงที่ถูกกดขี่ในวรรณะก็หันมานับถือศาสนาคริสต์และประกาศว่า มนุษย์ทุกคนถูกสร้างมาอย่างเท่าเทียมกัน พวกเขามีสิทธิ์ในการแต่งตัว คริสเตียนในอินเดีย 20 ล้านคน ส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มวรรณะชั้นล่าง เพราะสำหรับชนชั้นวรรณะสูงแล้ว ศาสนาคริสต์ไม่ได้เป็นสิ่งที่น่าดึงดูด
แต่ก็มีหลายคนที่ไม่เต็มใจจะเปลี่ยนเป็นศาสนาคริสต์และไม่ยอมจ่ายภาษี ดังนั้นจึงพากันออกมาต่อต้าน แต่เนื่องจากผู้หญิงเป็นวรรณะที่อยู่ล่างสุดของสังคม การต่อต้านครั้งแรกไม่เพียงแต่จะไม่เกิดประโยชน์ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อ น่านอัน พาวิลเลียน ปรากฏตัวขึ้น สร้างความหวังให้ผู้หญิงในวรรณะศูทรได้กลับมาสวมเสื้อผ้าอีกครั้ง วันหนึ่ง ในปีคริสตศักราช 1803 มีเสียงเคาะประตูบ้านของน่านอันพาวิลเลียน หลังจากเปิดประตูก็พบว่าเป็นชายกลุ่มหนึ่งมาเก็บภาษีเต้านม น่านอันพาวิลเลียนเคยจ่ายภาษีมาแล้วหลายครั้ง แต่ก็ยังมาเร่งให้จ่ายภาษีอีก สิ่งนี้ทำให้น่านอันพาวิลเลียนโกรธมาก เนื่องจากสูญเสียเลือดมาก ในที่สุดน่านอันพาวิลเลียนก็เสียชีวิต สามีของเธอเศร้าและโกรธมาก จึงกระโดดเข้ากองไฟในระหว่างการเผางานศพของภรรยา ทั้งคู่เสียชีวิตด้วยกัน ไม่นานเรื่องราวของน่านอันพาวิลเลียนถูกเผยแพร่ นาดาวไม่ต้องการถูกขายหน้า จึงตัดสินใจประท้วง
พวกเธอเริ่มดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อขอร้องให้ปิดหน้าอก การประท้วงนี้เรียกว่า การจลาจลนาดาล
แม้ว่าในช่วงนี้ทางราชการส่วนท้องถิ่นได้ออกระเบียบจำนวนหนึ่งเพื่อระงับพฤติกรรมดังกล่าว แต่นั่นก็ไม่สามารถหยุดผู้หญิงของนาดาวได้เลย ภายใต้แรงกดดัน ความคิดเห็นของประชาชน บุคคลสำคัญทางศาสนา การต่อต้านของผู้หญิงทุกสาขาอาชีพ ในที่สุด ปี 1858 รัฐบาลอินเดียจึงได้ยกเลิกภาษีเต้านมลง คนรุ่นหลังก็ออกมาประท้วงที่น่านอันพาวิลเลียนและบริเวณที่ตัดเต้านั้นเรียกว่า มุราจิปรมบู ความหมายของมันคือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้หญิงกรีดหน้าอก แม้ว่าน่านอันพาวิลเลียนได้เรียกร้องให้มีการยกเลิกภาษีเต้านมด้วยชีวิต แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาตินี้ยังคงไม่หายไปไหน โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทของอินเดีย การเลือกปฏิบัติยังคงมีอยู่
โดยเฉพาะผู้หญิงอินเดีย ระบบที่ไม่เป็นธรรมยังคงมีอยู่ แต่เดิม ภาษีทำหน้าที่พัฒนาสังคม ในขณะเดียวกันกลายเป็นเครื่องมือการเอารัดเอาเปรียบและเป็นทาสในยุคนั้นอีกด้วย ในความคิดของพวกเขาเชื่อในแนวคิดเรื่องวงจรชีวิตและความตาย วรรณะชั้นล่างของชาวอินเดีย เชื่อว่าความทุกข์ยากของชีวิตนี้คือบาปที่เคยทำไว้ในชาติที่แล้ว ตราบใดที่ชีวิตนี้ยังเคร่งศาสนาพอ ชาติหน้าจะสามารถก้าวข้ามชั้นวรรณะได้ ประเทศอินเดียมีการพัฒนาวัฒนธรรมสมัยใหม่มากขึ้นเรื่อยๆ คนรุ่นใหม่ในเมืองที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าจะไม่ชอบระบบวรรณะอย่างมาก เมื่อการศึกษาเข้าถึงชนชั้นล่างมากขึ้น พวกเขาจึงสามารถเปลี่ยนระบบวรรณะของอินเดียให้กลายเป็นประวัติศาสตร์ได้อย่างสมบูรณ์ เรื่องทั้งหมดก็ได้จบลงเพียงเท่านี้
คุณรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นหรือข้อเสนอกับช่องเรา โปรดฝากข้อความด้านล่าง และเราจะค่อยๆปรับปรุงนะคะ